เอาวะ วู้วู้วู้ ว้าวมาคนเดียว มาคนเดียว อืม เฮ้ย
โอ้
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 speedrun หรอหรืออะไร
เมื่อกี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ป๊อป เฮ้ยพี่ป๊อปเดินกับใครอ่ะแป้งแท็กพี่ป๊อปอยู่อ่ะ
อ้าว
เฮ้ยพี่ป๊อปเดินกับใครอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ใส่ใจ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้แจงวิ่งมาจากทางด้านซ้ายวิ่งมาทางขวาตาม
ติดเลย
ใช่
แต่ไม่ใช่พี่ไม้แน่นอนเพราะว่าพี่ไม้เดินฉีกไปอีกฝั่งนึงแต่พี่ป๊อปเดินลงมากับใครสักคน
เมื่อกี้เต๋าอยู่กับใครนะ
พี่เจอแถวไหนอะหนูไม่รู้อะ
ผมอยู่กับพี่นั่นแหละแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่แกวิ่งตามอยู่เมื่อกี้
แจงวิ่งไปทางด้านซ้ายพี่แป้งแล้วพอมันมีไอ้สีแดงๆปุ๊บแจงก็วิ่งกลับมาดู
สารภาพมาเมื่อกี้ตรงแยกห้องสมุดใครอยู่กับพี่ป๊อป
พี่พี่อยู่
medic เขาจะโง่ตอบวันเนี้ย
ผมอยู่ medic ผมอยู่ medic กำลังกำลังตรวจชีพจรอยู่
ผมไปขวาสุดแล้วผมก็เห็นศพมันชี้ไปทางซ้ายอ่ะอยู่ไหน
เออมันขึ้น
เมื่อกี้ใครอยู่ main hall
ของแจงศพอ่ะชี้
หนูเพิ่งขึ้นมา main hall พี่
หนูอยู่ electrical จริงๆว่าหนูอุ้ยเสียดายมากเลยมันเป็นหลักฐานที่สำคัญมาก
โอ้
ตายสองแล้วด้วย
บายนะ
แต่หนูเจอพี่โซที่ main hall นะ
เอาจริงๆนะอันนี้อาจจะแบบ ดูไม่มีหลักฐานอะไรเลยซึ่งซึ่งก็เป็นอย่างนั้นมาเสมอพี่โคตรอยากโหวตไอ้ไม้เลย
เอาทำไมโหวตทำไมทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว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 หนูว่าพี่ไม้ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้หนูอ่ะกับพี่ไม้อ่ะเดินเดินตามกันสักพักใหญ่ก่อนที่จะแยกกันแล้วมันไม่มีทางที่แบบว่าปุ๊บเสร็จฆ่าเลย
ขอโทษอ่ะมัน ไม่หาที่ลงไม่ได้มันเครียด
ทำไม
พี่สามารถลงที่ skip โหวตได้นะ
ผมขอ skip ผมไม่รู้อ่ะ
สกิดก็ได้
เอ้า
หนูว่านะ
มันเพิ่งเริ่มเกมผมไม่รู้เรื่องเลยเลย
ภาพออกนิดหน่อยแล้วว่าต้องเป็นผู้หญิงไม่จุ๊บแจงก็ปาง
เฮ้ยยังไงอะ
ลงมากับพี่ป๊อปแต่ไม่รู้แต่ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้คือเดาไว้ก่อนเดาไว้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูแล้ว
โซทำอะไรครับเมื่อกี้นะโซทำอะไร
พอสแล้วไปย้อนกลับดูแต่หนูไม่สามารถทำได้เพราะมันผิดกฎ
เห็นไหมล่ะ
เดินออกมาแล้วเจอปาง
เนี่ยผมโหวตตัวเองด้วยอ่ะ
เอาโหวตทำไม
ทำไม
เอาโหวตทำไม
พี่อย่าโหวตตัวเองพี่อย่าอย่า
โรเกมอย่า
เมื่อกี้พี่เห็นเขาวิ่งตามใครอยู่สักคนหนึ่งอ่ะ
แบบพี่เพราะว่าพี่ตรวจได้
ผมไม่ได้ตามพี่คือผม
อ้าวพี่เห็นพี่มุดท่อดูอยู่
หึ ที่มุดท่ออย่างผมผมอะกำลังไปดูศพเพราะว่าผมได้ยินศพมันด้านขวาผมก็เลยกำลังวิ่งไปดู
มันมีคน
ศพเสียงเป็นยังไงมันได้ยิน
ไม่ใช่มันแจ้งเตือนมันแจ้งเตือนตอนโดนฆ่า
ใครแล้วพี่เห็นผมตามใครอะ
เออพี่เนี่ยถึงได้ถามแกใครที่มันวิ่งนำหน้าแกมันมีอยู่คนหนึ่งแต่พี่เห็นไม่ทัน
เอ้า
ผมผมไม่เห็นจอผมไม่เห็น
เอาละ
ผมขอ skip โหวตนะคะตอนนี้
อ่ะเฮ้ยไม้โดน
เอ้ย
พี่อยู่โดนพี่อยู่จิ้ม
อ่ะพี่อยู่จิ้มพี่ไม้แน่นอนพี่ไม้จิ้มพี่อยู่การแก้แค้นเกิดขึ้น
ไม้พี่ไม่ได้จิ้มแกพี่ skip โหวตนะ โอ้โหแล้วนะเนี่ยเราอ่ะเฮ้ย ใกล้ไม้นะฆาตกร
ไปไหนดีนะไป Engine Room ดีกว่า ว้าว Engine Room เฮ้ยเต่าอยู่นี่ อืม ชื่อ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  อ่ะ ไปแก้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  ชาโม่อยู่ฝั่งโน้น แจง อ้าว
อุ้ยมันนานมากเลยนะ คือหนูอ่ะ กำลังแบบว่า ใช้โทรศัพท์ในการหาคลื่นอยู่ด้านล่างซ้าย
หาขึ้นแล้วได้ยินเสียงยังไงครับ
ฮะ
หาขึ้นแล้วได้ยินเสียงเป็นไง
สู้สู้
คือคือผม
ไม่ใช่นั่นขึ้นผิด
คือผม
ขึ้นจริงต้องเป็นยังไงพี่แจง
จะบอกเมื่อกี้ผมมาแก้ sabotage มันมีสองฝั่ง
แต่มันเกิดขึ้นฝั่งเดียวมันอยู่คนเอาฝั่งเดียวหมดเลย
ใช่
เมื่อกี้มีใครอยู่ในนั้นบ้างและมีใครไม่อยู่ตรงนั้นบ้างอ่ะแป้งไม่อยู่คนนึงเพราะว่าแป้งแป้งไม่ได้เดินไปกำลังหา
แค่หาขึ้น
พี่อยู่เจอศพตรงไหนก่อนเออพี่อยู่เจอศพตรงไหนก่อน
ไม่คุณอยู่ตรงไหนกันคุณคุณอยู่ตรงไหน
ผมอยู่
ซ้ายกันหมดเลย
อยู่ซ้ายที่แก้แก้ sabotage ทางซ้าย
แจงทำ quest ตู้เซฟอยู่
ตู้เซฟที่ห้องไหน
ตู้เซฟตอนที่เราเจอกันนะพอเราเกิดมาใช่ปะเราอยู่ด้วยกันสามคนมีแจงมีพี่อยู่
น่าจะ cargo cargo bay
เออแล้วแจงทำ quest ตู้เซฟอยู่แล้วมัน
ไม่คุณกดคุณกด map ดูดิว่าคุณน่ะตำแหน่งตัวคุณ
cargo ไงตู้เซฟ cargo ไง ตู้เซฟมีห้องเดียวค่ะ
โซวีอยู่ไหนครับ
อยู่แก๊ปรูมกับผมไม่
ใช่
กำลังแก้ไฟกันอยู่ กำลังจะแก้แล้ว
กดหมายเลขอ่ะแล้วก็ไม่มีใครกดอีกอันนึงสักที
หนูว่าเห็นว่าตรงนั้นน่ะมันมีคนเยอะหนูก็เลยกำลังจะไปอีก
ใช่ ผมลงมาเจอพี่โซกำลังแก้ sabotage อยู่ตรงไอ้นั่นน่ะห้อง meeting
หนูขอสารภาพว่าหนูไม่ไปแก้เพราะว่าหนูอยากทำ quest ให้เสร็จ
อ้าว
อ้าว
รู้เรื่อง
พี่เจอพี่เจอศพอยู่ใน gap room
แก๊ปรูม
อืม
แกปรูม
ก็คือไอ้ตรงที่แก้
เขาบอกว่าอยู่กับใครนะเมื่อกี้เนี้ย
พี่โซ
สาวกับโซอยู่ด้วยกัน
ใช่ตรงนั้นมีคนเยอะเลยเห็นมีปางมาด้วยเห็นปางมาตอนหลัง
ผมอยู่ด้านซ้าย
หนูมาพร้อมพี่ไม้หนูมาพร้อมพี่ไม้
ซ้ายเยอะมากเลย
ศพอยู่ด้านล่างเลยล่างที่มันมี quest แบบ
ข้างล่างสุด
กดตัวเลข
มือล่างสุด
ที่มันกดให้กดตัวเลขใช่
ที่มันลงบันไดเหรอพี่
เพราะฉะนั้นน่ะตอนเนี้ยพวกลูกเรือเนี่ยลำบากแล้วเพราะว่าฆาตกรยังอยู่กันครบเรียกว่าพร้อมหน้าพร้อมตา
โอ้โหต้องมันต้องนั่นน่ะ
มันต้องอะไรไหมอ่ะพยายามหน่อย
ผมว่าต้องสุ่มแล้วอ่ะอืม
สุ่มเลยเหรอ
เฮ้ยสุ่มไปเหรอ
ไม่ถ้าสุ่มมันจบมันก็คือจบ
คืออันนี้กล่องสุ่มเหรอ
กับจางสุดอยากสุ่มใคร
โอ้ไม่รู้ว่ะพี่อิ๋ว
อย่าทำตัวเป็นคนดีตอนนี้เร็ว
ไม่เมื่อกี้แจงอะทำ quest เราเจอกัน
พูดชื่อฆาตกรเพื่อนคุณมาว่าคุณอยากสุ่มใคร
หนูสงสัยเจ๊แป้งบอกว่าจะหา
ไม่ เป็นแขกอะ
เพราะว่าเจ๊ทำ quest
กูว่าสุ่มมั่วไม่สน
โอ้มีสุ่มมั่วด้วย
สุ่มมัวละกันเอาพี่กิตละกัน
เอ้าผมอะไรเนี่ยโอ้โหผลก็สุ่มมั่ว
คนละหนึ่งบทเพลงโอ้ยไม่มีใครที่สามารถเชื่อใจได้อีกแล้ว
What
ไปคาโกเบจริงจริงเอาอันไหนนั่นน่ะ
พี่อิ๋วฆ่าพี่แป้งครับ
เอ้า
รีรีพูดเลยนะอีฆาตกร
เฮ้ย
อ้าวแต่เป็นฆาตกรอีกแล้วเมื่อกี้แจงทำ quest เป็นคนแก้ sabotage ครับ
ผมสามารถระบุฆาตกรได้ถึงสองคนด้วยกันคืออีวากับจับจาง
โอ้ยงั้นไม่ใช่ละ
อยู่ด้วยกันคุณน่ะขึ้นลิฟต์มาจากทางขวาคุณอีวาแล้วแป้งอ่ะก็โดนตัดกลายเป็นเนื้อสันในที่น่าอร่อยผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเพราะผมน่ะ
เบียวมากครับ
ผมน่ะอยู่ในท่อยังไงล่ะ
โหวตใครก่อนครับ
คืออยากรู้ว่าใคร
แจงก่อนครับ
แจงเป็นคนแก้ sabotage พี่โซ
เฮ้ย
ไม่สนครับ
ไม่ใช่แล้วพี่อิ๋ว
ใครวะ
ดีนะ
ผมว่าพี่อิ๋วนี่แหละ
ไม่เข้าใจ
กิตอีวาคุณคือคนต่อไปเจ้าบ่ต้องย่าน
หลนและร้อน
ไม่ใช่แล้วพี่อิ๋วพี่อิ๋วมั่วนะ
กิต
สามคน
แกไม่รอดแน่เฮ้ยถ้าเกิดผมตายฝากโหวตกิตอีวาด้วย
ผมกดไหนนี่อย่างเงี้ยไม่ไปทางอื่นเลย ย่างงานกันสิ อืม
ได้เวลาของคุณแล้วอีวาเกมเมอร์
ใช่ที่ไหนพี่ไม่ใช่ผม
แกยังจะทำบาปทำกรรมไม่เลิกอีกอย่างนั้น
เมื่อกี้ผมแค่เดินผ่านเฉยๆผมก็ยังตกใจอยู่เลย
เสียดายนะนะที่บวชเรียนมานะแก
ผมแค่เดินผ่านเฉยๆพี่
ไม่ต้องมาเถียง ฉันน่ะรู้ดีว่าแกคือฆาตกร
รู้ได้ไงผมแค่เดินผ่านเฉยๆพี่
ชาวเรือ
พี่อิ๋วอะโดด
ชุดขอพลัง
มุดมุดมุดขึ้นมาก็ไม่ก็ไม่น่าใช่นะพี่อิ๋ว
ใครฆาตกรที่ไหนเขาจะโง่มุดให้เห็นเท่ๆขนาดนั้นไม่มีหรอก ผมอะเท่ที่สุดแล้วในห้องนี้
เอาจริงถ้ามุดขึ้นมาแล้วคุณดามีก็มาฆ่าผมแหละเพราะผมเห็น
ถูกต้อง
แล้วใครฆ่าพี่โส
ไม่สน
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยว
เอากิตอีวาไปก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยคิด
ไม่ใช่พี่อิ๋วผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมเดินผ่านจริงๆผมเพิ่งลงเรือมา
หนูจะเชื่อใจตัวเองแล้วกัน
เอางี้แต่ก็ตามเมื่อกี้ตอนจุ๊บแจงมันปาดอ่ะกิตอีวาเขาเดินมาแบบโอ้เหมือนน้องหญิงกับท่านพี่อ่ะ
เอาผมก็ผมก็เดินผ่านเฉยๆผมก็เดินผ่านเฉยๆแล้วผมก็ตกใจ
ไม่แล้วคุณไม่ report ศพเลยคุณตกใจอะไรคุณบอกเฮ้เฮ้
แล้วหนีก่อนสิพี่โดนฆ่า
คุณจะไปถูสบู่ให้กันเหรอไม่ไม่ไม่คุณหนีอะไรฆาตกรมันมี cooldown ไอ้หนุ่ม
เอาผมเห็นอีกคนนึงยืนอยู่ผมต้องรู้หรอผมก็กลัวโดนฆ่าอีกคนนึง
คุณเห็นใครผมอยู่ในท่อ
มันมีคนนึงที่แก้ sabotage อยู่
แปลกๆนะแปลกๆนะ เอาล่ะไอ้ฆาตกรคนสุดท้าย
พี่อิ๋ววน
หน่อยพี่อีวาไม่ฆ่าผมเมื่อกี้พี่กิต
เอาผมไม่ใช่ฆาตกร
เออเป็นพวกเดียวกันก็ได้
ใช่
ได้โปรดเถอะลูกเรือเอ๋ย
เชื่อใจตัวเอง
เอาล่ะ
โอ้เวรกรรม
เยี่ยม ลาก่อนกิตอีวา
ผมไปต่อ
เดี๋ยวพี่อิ๋วตายแน่เลยรอบต่อไปผม
ตายถ้าตาย
เศร้าจัง
ปากจิ้มใครก็ได้มั่ว
ๆร้องมันออกมาไปกินร้องมันออกมา
พี่อีมันจะพี่เอล ดาบไฟซะดาบไฟซะ ดาบไฟซะ เอพิโซแป้ง ครูเมดแจเป็นโกด ปางอยู่นี่ พี่อยู่ไปไหนวะ พี่อยู่บนท่อ พี่อยู่บนท่อโอ้ย อยู่นี่คนเดียวเลย ไปผิดทาง โอเค เรียบร้อยฆ่าไปหนึ่งคน เหลือเนคอสกับไมกี้ เหลือเนคอสกับไมกี้ เกิดปางฆ่าไมกี้ได้ก็จบแล้ว เรา sabotage อีกรอบหนึ่ง นี่แน่อีกรอบหนึ่ง เอาว่ะปางสู้ๆปางสู้ๆ ปางสู้ๆปาง ปางสู้ๆปางคือ เอ็ม วี พี ร้อยรอบนี้ พี่เชื่อในตัวปางเลยเรียบร้อยปางเลยปางดิปาง มาเลย โอ้โหปาง เออ
พี่อิ๋วแม่งโดนพี่อิ๋วฆ่า
หนูก็แค่อยากเป็นพี่อิ๋วแล้วฆ่าพี่อิ๋วให้ตาย
ไอ้พวกกระจอก ว่าแล้วว่าต้องเป็นไอ้ส้ม
เมื่อกี้พี่ปอ protect ทันปะ
ทัน
พี่กิตขอโทษจะไม่เห็นว่าพี่อิ๋ว
โอ้โหพี่พี่จะชวนจุ๊บแจงไม่ทันแบบอยู่ไกลแล้ว
พี่ปอ protect ไปรอบนึงแล้วถูกไหม
แต่จริงๆอ่ะพี่ชาโม่ก็เกือบ protect ได้แต่ดันแบบมันกดยากอ่ะกลายเป็น protect จุ๊บแจงแทน